สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ตอนนี้เข้าสู่เดือนแห่งความรักนะคะ วันวาเลนไทน์ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ท่านใดที่อยากจะเติมความหวานนะคะคืออุ่นเครื่องเอาไว้ก่อนก็ดูเรื่องนี้ได้ค่ะ ลมหนาวและสองเรานะคะ หวานได้ดูแล้ว5ตอนหวานมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ หรือว่าเรื่องอื่นๆก็ตามค่ะซีรีส์เนี่ยปกติแล้วพอ on air ปุ๊บก็จะมีการโปรโมทใช่ไหมคะ ทีนี้ทางฝั่งของน้องลีโอนะคะ ก็มีอะไรที่น่ารักน่ารักแล้วตอนนี้มันกลายเป็นไวรัลอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตของประเทศจีนนะคะสำหรับน้องลีโออูนั้นนะคะ เป็นดารานักแสดงยอดนิยมมากๆเลยในประเทศจีนนะคะ อย่างในปีที่แล้วเนาะตอนที่เขาได้ร่วมงานกับรุ่นพี่นะคะ อย่างโจอี้ถงซึ่งก็เป็นเรื่องราวของความรักต่างวัยนะคะ ระหว่างคืออู่เล่ยจะอายุน้อยกว่านะคะ คือน้องลีโออายุน้อยกว่า แล้วก็นางเอกนั้นอายุมากกว่านะคะ เป็นละครแนวไอดอลนะคะ ซึ่งณเรื่องนั้นก็ได้รับคำชมว่ามีความโรแมนติกมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่เป็นซีรีส์ที่แบบถ้าอยากจะดูความรักแบบรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ระหว่างชายหญิงเนี่ยให้ดูเรื่องนี้นะคะ อย่าพลาดเชียวนะคะสำหรับสาวๆที่อายุมากกว่า แล้วก็มีแฟนเด็กกว่าเนาะก็ เรียกว่าอะไรดีอมตะนะคะอมตะ <laughs> ได้แฟนเด็กกว่านะคะอมตะค่ะ จากนั้นค่ะสำหรับคุณลีโอนะคะก็เข้าสู่จุดสูงสุดในอาชีพการแสดงมาตั้งแต่เรื่องดาราจากรักนำใจแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าจากเรื่องนั้นก็ทำให้มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะมาเข้ามือของน้องลีโอมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างโปรเจกต์ใหญ่ที่ไปถ่ายทำถึงต่างประเทศกับน้องเจ้าจินไม้นะคะ ในเรื่องลมหนาวและสองเราเนี่ยได้รับความสนใจตั้งแต่วันที่ประกาศโปรเจกต์แล้ว แล้วก็วันที่น้องเขาเดินขึ้นเครื่องนะคะ <laughs> ที่สนามบินอะไรแบบนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ทีนี้นะคะในวันที่ทั้งคู่นั้นไปบันทึกรายการHello Saturday นะคะ ซึ่งรายการนี้พวกเราคนไทยรู้จักกันดีใช่ไหมคะ ก็จะมีต้าเกอฐานเจี้ยนซื่อเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เป็นพิธีกรก็สนุกมากๆเลยสำหรับไอ้วาไรตี้อันนี้นะคะ มีการแกล้งกันมีเกมส์แล้วก็ มีการแสดงอ่ะมันเป็นวาไรตี้ที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ให้ความสุขกับพวกเรามากๆค่ะ ทีนี้ก็เป็นคิวนะคะของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ แล้วพวกเขาก็ไปถ่ายทำกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าได้รับคำชม จนกระทั่งเป็นไวรัลขึ้นมาประมาณว่าโอ้โรแมนติกมากๆ น่ารักผุดๆเลยนะคะ ทบทวนกันหน่อยนะคะ น้องลีโออูของพวกเรานั้นนะคะ เขาเปิดตัวครั้งแรกนะคะ ในงานโฆษณาค่ะ ตอนที่เขาอายุได้3ขวบนะคะ3ขวบไม่กระดกลิ้นสิ <laughs> นอกจากนี้นะคะเขายังรับโฆษณานะคะรับคือภายใน2ปีอ่ะปกติแล้ว2ปีรับโฆษณา50โฆษณา50แบบเขาไม่ได้บอกว่าเป็นสินค้าหรือเปล่าแต่เป็น50รายการนะคะ เป็นโฆษณา 50 รายการภายใน 2 ปีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พออายุ 6 ขวบเขาก็เริ่มแสดงแล้วนะคะ แสดงเป็นLittle นาจานะคะเพื่อนๆจำได้เนาะนาจาตัวเล็กๆอ่ะที่แบบ เป็นเทพที่มีจุกนะคะ แล้วก็มี อาวุธเหมือนวงล้อนั่นแหละค่ะ ก็เป็นน้องลีโอของพวกเราแสดงอยู่ด้วยตอนที่น้องเขาอายุ 6 ขวบนะคะ ก็ถือได้ว่าเข้าสู่นะคะเส้นทางของละครโทรทัศน์อย่างเป็นทางการก็คือ 6 ขวบ แต่ถ้าเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ สายงานโฆษณาก็คือ 3 ขวบนั่นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะผู้ก็คือมีผลงานมาเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะนะคะมาเป็นที่แบบน่ารักแล้วก็เป็นที่เริ่มรู้จักจำได้นั่นก็คือเป็นจีน costume โบราณนะคะ ที่แสดงกับคุณหูเกอร์นะคะ ต้องเรียกว่าน้องเขาแบบเป็นสมทบอยู่เนาะสมทบแบบเด็กๆเข้าไปนะคะ หลางหยาปังนะคะหลางหยาปัง เรื่องนั้นก็เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยนะคะ เอามาลงที่สถานีวิทยุในประเทศไทยเนี่ยหลาย ๆ ช่องเลยนะคะ เพื่อนๆคงจะได้ดูกันไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูต้องไปดูนะคะ เรื่องนั้นถือว่าเป็นตำนานอีกเรื่องหนึ่งซึ่งดีมากๆเลยค่ะสำหรับหลางหยาป่านะคะ เอาละทีนี้ต่อมาค่ะก็มีผลงานนะคะออกมาเป็นเรียกได้ว่าตอนแรกก็ชิมลางเป็นทั้งนักแสดงเด็กเป็นอะไรแบบประกอบมาเรื่อยๆ เล็ก ๆ น้อยๆ จนกระทั่งมีบทหลักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วจนกระทั่งได้มาเป็นไม้หนึ่งก็คือได้มาเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเส้นทางในวงการนะคะ ก็มาเรื่อยๆ มีคนรักมันก็ต้องมีคนชอบนะคะ ด้วยความที่อยู่วงการมานานเนาะ <laughs> กลุ่ม hater ที่แบบแท้จริงอ่ะก็คงจะไม่มีนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นแบบว่า hater ของน้องลีโออูเลยอะนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องการกระทบกระทั่งกันในเรื่องของการทำงานกันแบบเรื่องมันยังไงดีล่ะ มันพูดยาก <laughs> ถ้าใครเคยได้ติดตามคลิปแอดวานมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะรู้จะมีเพื่อนๆรู้ส่วนหนึ่งว่าน้องลีโอของพวกเราเนี่ยก็คือมีความ ไม่เข้าใจกันนะคะ มีความขัดแย้งกันกับหนึ่งผู้บริหารของทาง Tencent Video นะคะหนึ่งคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นเหตุผลบางอย่างที่ทำไมน้องเขาถึงไม่ค่อยจะแบบได้บทที่มันเปี้ยงพีค ปุ๊ดปูดขึ้นไปอะไรแบบนี้มันก็เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรละค่ะ เรื่องมันก็ผ่านมาประมาณน่าจะ 3 ปีได้แล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันดีขึ้นหรือยังนะคะ แต่พวกเราก็สังเกตได้แล้วกันว่าส่วนใหญ่แล้วน้องลีโอเราจะได้บทละครประมาณไหนนะคะ เรามาที่เรื่องปัจจุบันกันบ้างดีกว่านะคะ ลมหนาวและสองเรานะคะ เรื่องนี้มาจากนวนิยายแนวโรแมนติกนะคะของคุณ โม่เป่าเฟยเป่านะคะเขาเป็นผู้เขียนที่แบบถนัดในแนวนี้มากๆเลยนะคะ เขียนได้เรื่องนี้นะคะ เขียนอย่างมีความละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้รับการเรียบเรียงแล้วก็ดัดแปลงนะคะ มาเป็นบทละครค่ะตามเนื้อข่าวนะคะ ก็บอกว่าเรื่องนี้เดินทางไปถ่ายทำกันไกลนะคะ ถึงโน่นเลยตอนแรกเนาะเอางี้ตอนแรกก่อนข่าวลือว่าไปที่แคนาดานะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเขาไปที่ประเทศฟินแลนด์กันนะคะเมื่อปลายเดือนมกราคมนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีการถ่ายทำกันอย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็มีภาพนะคะออกมาจากทางกองถ่ายบ้างหรือว่าจากผู้ที่ไปพบเห็นนะคะการถ่ายทำบ้างซึ่งเรียกว่าเป็นภาพลั่วไหลแล้วกันนะคะออกมาทางเวยป๋อซึ่งก็เป็นภาพสวยๆงามๆนะคะเป็นคือแค่เห็นแค่บรรยากาศ ก็เห็นถึงความหวานแล้วก็ความรักแล้วนะคะก็ทำให้ชาวเน็ตนะคะได้ที่ได้เห็นรูปนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตารอการ on air ค่ะนี่สำหรับนะคะน้องอู่เลยแล้วก็น้องเจ้าจินไม้นั้นนะคะไปปรากฏตัวเพื่อที่จะบันทึกเทปของรายการ Hello Saturday นะคะนี้แฟนๆหลายๆคนก็กำลังรอลีโออยู่นะคะที่ทางเข้าสถานีโทรทัศน์ค่ะทีนี้พอน้องลีโอเข้ามานะคะก็แฟนคลับคนโปรดนะคะซึ่งไม่ใช่คนเดียวแฟนคลับก็มักจะมารอกันเป็นกลุ่มๆนะคะรอการปรากฏตัวแล้วก็การมาถึงของน้องลีโอนะคะทีนี้พอน้องลีโอมาถึงแล้วนะคะเหตุการณ์ที่แบบมันน่าประทับใจก็คือเขาก็แบบทั้งตัวของน้องแล้วก็แบบเหล่าบรรดาแฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะก็มีการแบบเอาหยิบสเปรย์ออกมาจากกระเป๋านะคะของเขาแล้วก็ทักทายอย่างมีความสุขแล้วก็เอามาฉีดนะคะฉีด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 ซึ่งไอ้สิ่งที่มันออกมาจากสเปรย์นั้นมันก็จะเป็นผงสีขาวๆหนาๆนะคะซึ่งมันปรากฏขึ้นมาก็มีความเหมือนกับว่าเหมือนกับสร้างบรรยากาศว่ามันคือหิมะนั่นแหละมันมีความสวยงามนะคะราวกับหิมะนั่นเองก็เผยให้เห็นถึงความโรแมนติกของน้องลีโอนะคะซึ่งน้องเขาก็เตรียมมามอบให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะฉีดไปเบาๆค่ะฉีดไป1กระป๋องไปเลยนะคะพอเสร็จไปแล้วนะคะหมดไปแล้ว1กระป๋องเนี่ยน้องลีโอเขาก็หยิบกระป๋องที่2ขึ้นมาค่ะแล้วก็สเปรย์ใหญ่เลยฉีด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 นะคะ <laughs> ฉีดไปทั่วๆนะคะก็เอาเป็นว่าณจุดนี้ก็คือเข้ากับคอนเซปต์นะคะของชื่อละครของน้องลีโอที่กำลัง on air อยู่มากๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้ได้รับคำชื่นชมว่าโรแมนติกไปแล้วนะคะทีนี้มาเรื่องราวของพฤติกรรมกันบ้างค่ะก็ได้รับคำชื่นชมเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะทุกคนต่างก็สังเกตนะคะว่าน่าจะมีการบอกกันไว้แล้วก็จัดเตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคือน้องลีโอน่าจะมีการพูดคุยกับทีมงานแล้วล่ะเพราะว่าหลังจากที่ฉีดสเปรย์ไปนะคะโอ้โหค่ะก็มีพนักงานนะคะคือเขามีไม้กวาดมีอุปกรณ์ในการทำความสะอาดมาไว้อยู่บริเวณนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเร็วมากค่ะก็ ทำการปัดกวาดนะคะปัดกวาดเช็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 ดนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นโอ้ยสะอาดนะคะเรียกว่าสุดยอดไปเลยค่ะหลังจากนั้นก็เลยเป็นไวรัลขึ้นมาบนนะคะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนว่าโอ้โห น้องลีโอนี่มีทั้งความโรแมนติกนะคะนั่นก็คือการเอาไอ้กระป๋องสเปรย์หิมะนะคะมาฉีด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 พ่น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 เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นการทักทายเหล่าบรรดาแฟนคลับที่น่ารักของเขาที่มาคอยติดตามนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนี่พนักงานค่ะก็เอาไม้กวาดที่อยู่ใกล้ๆล่ะมีการเตรียมกันไว้แล้วนะคะมาทำความสะอาดนะคะเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมผุดๆไปอีกนะคะ ณจุดนี้นะคะ นอกจากจะเป็นที่ชื่นชมแล้วก็ยังมีชาวเน็ตเขาก็มีความสุขเนาะก็ถึงกับขั้นหัวเราะกันเลยนะคะว่าโอเค ลีโออูนั้นเป็นผู้ชายที่โรแมนติกที่สุดในโลก แล้วก็พฤติกรรมที่ดีมากๆนะคะ คือฉีดเองกวาดเองนักเลงพออะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ของน้องลีโอก็มีอะไรก็เอามาอัปเดตนะคะ ให้กับหลาย ๆ ท่านที่อยากจะได้ยินข่าวข่าวของน้องลีโอได้รับฟังกันนะคะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานลาไปก่อนนะ มีความสุขกันมาก ๆ สวัสดีค่ะ